สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ EstLenRai ครับ วันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับ นั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลย ฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟการันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก ยู ไอ ดี เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย ยู ไอ ดี ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือ live stream สดเกม Free Fire ของช่องนี้ นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
เอาล่ะครับเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมายืนเดี๋ยวอ้าว <laughs> เฮ้ย เออ เออ สวัสดีครับ <laughs> อ่า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ย <laughs> เฮ้ย เขียนไปยืนไปยืนที่อื่นเลย โอ้ยช่วงนี้โหด เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา <laughs> ไปกวนดีกว่า ไม่ยืนอยู่เฉยๆละ <laughs> บายบายนะไปแล้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ